แต่วันนี้ผู้รักษาประตูหมายเลข1เตชั่นผู้เล่นพอสมควรผู้เล่นตัวจริงในนัดเป่านกหวีดเริ่มเกมครับ ทีมเจ้าบ้าน เอ็มบีเอฟ อัมพวาจะบุกจากขวาไปซ้ายนะครับเสื้อเหลืองเกมกางเกงน้ำเงิน โอ้โหเริ่มเกมมาโดนท่าเรือตัดบอลได้เลยแล้วก็ณัฐวัฒน์สวนแก้วยิงอ้าวลูกนี้ตะปบไปอยู่แล้วก็โอ้โห นำเร็วเหลือเกินครับแค่15วินาทีเท่านั้นนาทีครับโอ้โหนำเร็วเหลือเกินหลุดขึ้นมาอีกแล้วนันทวัฒน์พลิกเข้าเขตโทษอ้าวเราโดนเกี่ยวไปไงครับเรียบร้อยครับโอ้โหโดนจุดโทษอีก
วิ่งเข้าไปลูกนี้เรียบร้อยครับ เป็นการท่าเรือครับ บวกสกอร์เพิ่มเป็น2-0แล้วครับ หน้านะครับหลุดขึ้นมาครับทางขวาครับนันทวัฒน์หลบได้หนึ่งคนแล้วยิงเข้าไปครับโอ้โหให้กับการท่าเรือ อิทธิพงษ์ให้มาลูกนี้เอ้าไม่ล้ำหน้าอีกแล้วครับนันทวัฒน์สวนแก้วหลุดเข้าไปโดนเดียวกับผู้รักษาประตูจ่ายให้กับบดินทร์ลูกนี้ยิงเข้าไปครับเป็นประตูที่4ครับ นี่ครับพยายามที่จะเช็คล้ำหน้ากันอีกแล้วแล้วก็หลุด มาคนเดียวเลยครับบดินทร์ โยกหลบผู้รักษาประตูสู่วัดชัยครับแล้วก็ยิงเข้าไป นี่ครับต่อบอลกันใกล้ๆเอาเตะพลาดครับ นันทวัฒน์ลูกนี้เรียบ
แล้วก็เปิดไปเสาสองถึงจริงๆครับปากรยิงด้วยซ้ายลูกนี้ เสียบเข้าไป
พักบรรดาผู้เล่นแกนหลักของที่เอาลูกนี้เรียบร้อยครับเปิดธนบูรณ์เกษารัตน์ครับบวกประตูที่8เปิดมานันทวัฒน์มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งโยกเข้าซ้ายแล้วก็ยิงด้วยขวาเรียบร้อยครับเป็นประตูที่9แล้วนะครับ
ขึ้นมาครับณัฐวุฒิเปิดเสาสองให้นูรุนแต่ว่าโซเลสวิ่งมาปาดมาก่อน
ธนาสิทธิ์ จะเปิดหรือว่าจะยิงกันไหลต่อให้กับเพื่อนครับเป็นนูรูนศรียันเกมนะครับกลับมาชมเกมกันต่อครับในตามอยู่กับ0-11นะครับ โอ้โหลูกนี้หลุดขึ้นมาแล้วยังไงครับได้ครับ เป็นประตูที่12ครับของการท่าเรือครับจากนูรูนศรียังเกม จ่ายต่อมาที่เซกิโอซัวเรสครับไหลให้กับ นันทวัฒน์ยิงลูกนี้ครับ
ลูกนี้ โอ้พลิกหาเหลี่ยมยิงแล้วได้ยิงครับครั้งแรกของเกมแล้วโอ้โหเหลือเชื่อครับ สุดยอดครับ เอ็มบีเอฟ อัมพวาได้ประตูครับเฮทั้งสนามครับ
เป็น1-13ครับตอนนี้ท่าเรือขึ้นมาอีกครั้งครับ ธนาสิทธิ์เปิดผ่านเข้ากลางนูรูนยิงลูกนี้เรียบร้อยครับวินตัดบอลได้ครับไหลเข้ากลางให้กับซัวเรส ไหลมาลูกนี้เรียบร้อยครับเป็นประตู ที่5แล้วนะครับของนันทวัฒน์สวนแก้วเปิดเข้ามานันทวัฒน์จะมีโอกาสยิงประตูที่6หรือไม่ครับไหลต่อให้กับเพื่อนนูรูนทำชิ่งกับธนาสิทธิ์ลูกนี้เรียบร้อยครับ
ไม่ล้ำหน้าครับ นี่โจมกลาง
ออกบอลได้สวยจริงๆครับโซเรสธีตาธร เปิดขึ้นหน้ามาถึงบอลก่อนด้วยนะครับเป็นทาวินนะครับโอ้โห ขออภัยครับเป็นมีโชคนะครับผู้เล่นเองมีโอกาสผ่านมาให้กับ นูรูนครับ ยังไงครับเคลียร์ต่อธนาสิทธิ์ยังไม่ยิงนะครับ แล้วก็ชิป เป็นประตูครับลูกนี้
โอ้โหเหมือนจะถึงแต่ไม่ถึงครับ
ข่าวกันได้ครับว่าท่าเรือนั้นจะไปเจอกับใครและลูกนี้เป็นประตูครับของธนาสิทธิ์
ก็เป็นแฮตทริกของเจ้าตัวด้วยนะครับ
ก็ หลุดขึ้นมาแล้วทางขวาธนาสิทธิ์เรียบร้อยครับ
โอ้โห มีสกอร์จนได้ครับ
ขยับให้แล้วนะครับธนาสิทธิ์นะครับถึงบอลก่อนด้วยนะครับยกหลบข้ามมาดูนั้นรออยู่ครับแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นประตูที่22นะครับ
คนที่ทำ4ประตูก็จะมี2คนก็คือธนาสิทธิ์กับนูรูล5ประตูเป็นนันทวัฒน์ครับ แล้วยังไงครับอ๋อไม่ต้องโทษครับ เป่าหมดไปเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวจะเจ็บกว่านี้ครับ